สวัสดีและสวัสดี สวัสดีและสวัสดีนะทุกๆคนนะจ๊ะ เอาผู้ใดอยู่ไสนี่วะเนี่ย ผู้ใดอยู่ไสนี่เนาะเนาะเนาะ แต่งองค์ทรงเครื่องสิลำแล้วเด้วะเนี่ย 5 ทุ่ม 20 เป็นเวลาที่เฮายังบ่ทันนอน มาทุกๆคน ผู้ใดสิมาฟังเพลงนำกันก็มา วีรศักดิ์สวัสดีครับผม วีรศักดิ์ FC TKTD ยังไม่นอน อยู่ที่ไหนกัน ลุงฟางจะนอน นอนห้องใหญ่เลยนะลุงฟาง มีใครนอนไหม สวัสดีและสวัสดีนะครับ ผมมีบัตร VIP ผมมีบัตร VIP ผมมีบัตร VIP นะ จากนี้นะ ในวันที่ 5 เดี๋ยวเราจะมาแจ้ง บัตร VIP ที่จะมาชมนะครับ สตรีมไลฟ์ในกลุ่มปิด ผมเห็นหลายคนขายบัตร VIP 2,500 ก็มี อันนี้ตุ้ยเคส บัตร VIP มาไหม บัตร VIP 2,000 บาท
เป็นหยัง
ใกล้ชิด
เห็นหน้านางหัวใจ
ใกล้ชิดและติดดิน
อ้ายสั่น
ใกล้ชิดติดดิน
บ่ฮู
ตุ้ย้เคส
คือกัน
มาสัมผัสแล้วก็มาถ่ายรูปกับตุ้ยเคสได้
สวรรค์ส่งมา
นะครับผม เดี๋ยวเรามาแจ้งกันนะครับว่าเจอกันที่ไหนฮะ
อ้ายเก็บใจไว้
บัตร VIP
บอกเคยฮักไผ
มูลค่า 2,000 บาท
ดอกนา
อยู่ที่ไหนเข้ามาเลยนะ จันเพนยังไม่หลับนะฮะ
บอกเธออ้ายว่า
TKTD สวัสดี
ย่านตัวให้น้องฮ้องไห
ไม่ใช่
้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนาง
สวัสดีและสวัสดีทุกๆคนด้วย ที่ยังไม่นอนนะ TKTD TKTD รอบดึก วันนี้อีกสักครู่ลำไย 6 ทุ่มตรงขึ้นที่นาวาติดลมนะฮะ นาวาติดลมที่ธัญญะคลอง 1นะฮะ สมคิด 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 โพธิ์ทอง สวัสดีและสวัสดีฮะ TKTD ตื่นหรือนอนหรือยัง มายัง
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผ ดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักและอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นพยาน
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ให้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้นวันฮักสองเฮา สุขสันต์
สวัสดีและสวัสดีท่านในห้างสาธิตนุ่นพันธ์ด้วยนะครับผม
กี่ปี กี่วัน น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
ร้อยหลายมิวสิก
หัวใจมีแรงสู้ต่อไปบ่มีไว้ วัน
เพื่อหาเขานั้น น้องนี้ขอเป็นแรงใจ
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มหวานหวานได้ ไหม
น้องขอส่งใจให้อ้ายได้ทุกเวลา